นะพวกเขาจะบ่เอาแต่คันเว้าเรื่องหักเรื่องแพงเรื่องพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีเรื่องก้าวหน้าทันสมัยสองชาติสองแผ่นดินสองศาสนาศาสนาเดียวกันนี่นะภาษาเดียวกันนี่เสื้อชาติเดียวกันนี่ลุงสุนทรายกโป้ให้เลย อนาคตคืออนาคต เรื่องหลังในอดีต ความขมขื่นของผู้ใหญ่ที่เฮ็ดมาเฮาคอยปัวแปลงกันทีหลัง ปัจจุบันนี้เฮาเว้าเรื่องความหักความแพงความก้าวหน้าเดินหน้าเนาะหวังว่าลูกหลาน คงจะเข้าใจ ลุงตัดเบื้องต้นโลดว่าบ่ให้มีอันตรายบ่ให้มีศัตรูบ่ให้มีความระแวงเฮาจะบ่มีเรื่องนั้นเฮาจะบ่ไปนำเอาเรื่องขุดค้นเอาง่ายเอาอันเรื่องปูนร้อยปีสองร้อยปีที่เฮาบ่ทันเกิด มาเว้าให้เฮามีปัญหากันเห็นบ่ข้าพเจ้าเห็นแล้ว พวกนักต่อสู้อยู่ลาวนอกนี่ก็มี <coughs> หมอคำเบงอยู่เยอรมันยั่วให้คนลาวนี่ไปผิดกันกับประเทศไทย ข้าพเจ้าบอกน้ำท่านข้าพเจ้าบอกน้ำมันก็ด่าแต่ข้าพเจ้านี่บักเฒ่านังหยาบอยู่เยอรมันท่านเห็นบ่ข้าพเจ้าบอกน้ำเห็นบ่ยั่วเว้าเรื่องพระแก้วยั่วเว้าเรื่องประวัติศาสตร์ เอาตัวเองให้มารอดก่อน ไล่แกออกจากประเทศก่อน ไล่เจ๊กออกจากประเทศก่อนจะไปเว้าเรื่องอื่นถูกต้องทำไม อย่าไปหลงมัน อันนั้นเป็นการเสี่ยมของแก้วฮานอย สั่งการมาจากโฮจิมินห์สั่งการมาจากปักกิ่งพุ่นให้เฮานี่ผิดกัน เสื้อชาติเผ่าพันธุ์เดียวกันแท้ๆเฮาจะไปผิดอีกอย่าง ประวัติศาสตร์ในอดีต มันเป็นเรื่องอดีต แต่ปัจจุบันนี้เฮาต้องกเอาใจจุจอดกัน เพราะว่าเฮาเป็นเสื้อชาติเดียวกันเฮาถือแบ่งแยกคุณมาตั้งแต่ยุนานเฮาเจ็บใจว่าเฮาแยกมาอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้เฮาต้องเชื่อมสัมพันธ์กันสองชาติสองแผ่นดินอันนี้ ให้มันเป็นหัวใจเดียวกัน เสื้อชาติลาวไทยนี่ต้องจุจอดกันเป็นหัวใจเดียวกัน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการเมืองให้มันดีขึ้น เป็นประชาธิปไตย แล้วปัญหาเก่าๆปัญหาประวัติศาสตร์นั้นอู้อันนั้นวางไป อดีตพ่อแม่เฮาผิดกันเฮาจะมาผิดกันต่อไปฮอดร้อยปีพันปีบ่เป็นอย่างลูกยังบ่ถือกัน มันเรื่องพ่อแม่ พ่อแม่บ่ดี เพิ่นเฮ็ดบ่ดี เพิ่นผิดกัน มันเรื่องของเพิ่นในสมัยนั้นเป็นยุคนั้นสมัยนั้น แต่ยุคนี้เฮาต้องเชื่อมสัมพันธ์เฮาต้องเข้มแข็งหนักแน่น เปิดอกเปิดใจใส่กัน ทนุถนอมจิตใจกันเฮาศาสนาเดียวกันดินะโมตัสสะมันแตกต่างอย่างกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมันคือกันบ่คือกัน อาราธนาศีลมันยังคือกันหมด เป๊ะเลยอันเดียวกัน เว้าภาษาก็บ่ได้แปล อาจจะสำเนียงแตกต่างแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นเท่านั้น กสกายไลน์ชาแนลแล้วก็ไปเลาะเบิด เว้าภาษาคือกันหมดเอ้า มันเป็นหยัง นามสกุลบางเทื่ออันเดียวกัน มีนามสกุลสองแผ่นดินเลย คือกันหมด ไปถามก็มันเสื้อสายเดียวกันอีหลี คือข้าพเจ้านี่พ่อตู้ก็อยู่ขอนแก่นพุ่น หมู่แม่นอยู่บนอื่นได้พ่อตู้อยู่ขอนแก่นได้ พี่น้อง เฮ็ดจังได๋จังว่าซั่นอ้าวไปอยู่ลาวไปเอาเมียอยู่ลาว มีบางคนแม่ตู้อยู่เวียงจันทน์พุ่น อ้าวเป็นจังได๋แม่ตู้จะไปอยู่เวียงจันทน์พุ่น อ้าวก็ สองแผ่นดินยังว่าเอาผัวเมียนี่ไปมาหาสู่ เสื้อสายไล่ลองอยู่สองแผ่นดินนี่นะเจ้าสิไปตัดขาดวะตัดขาดบ่ได้ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงพยายามเชื่อมโยง สองชาติสองแผ่นดินเนี่ยเป็นหัวใจเดียวกัน จุดประสงค์แม่นเชื่อมสองชาติสองแผ่นดินให้เป็นหัวใจเดียวกันต่อสู้เพื่อเป้าหมายเดียวกันประชาธิปไตย บ่แม่นเพื่อล้มล้างไผใด บ่แม่นเพื่อลบล้างไผใดเพื่อประชาธิปไตยข้าพเจ้าบ่ได้หวังว่าลบล้างทองลุนพันคำบ่แม่น ต้องยุติเผด็จการทองลุนพันคำต้องยุติ แล้วมาเป็นประชาธิปไตยเจ้าก็อยู่ได้ เห็นแล้วบ่เยอรมันสองชาติสองแผ่นดินเขาเข้ากัน อีนายแมกแกนมาเป็นประธานเป็นนายก เรามาจากเยอรมันตะวันออก คนเยอรมันตะวันตกก็เห็นได้ต่อต้าน เลือกได้เราก็เอาผู้เราเป็น นี่คือเสื่อม สัมพันธ์เสื่อมจิตใจเข้าหัวใจเดียวกันคือประชาธิปไตยเป็นหัวใจเดียวกันเพราะว่าประชาธิปไตยนั้นมันจะเฮ็ดให้คนนั้นได้ประโยชน์เท่าเทียมกัน มันจะเฮ็ดให้คนนั้นมีอำนาจ เท่าเทียมกัน มันจะเฮ็ดให้คนนั้นอยู่ดีกินดีคือกัน ในนโยบายและแนวทางทิศทาง อันเดียวกันการศึกษา การปิ้นปัว อันเดียวกัน ที่ต่างชาติต่างภาษามาอยู่ในระบบเดียวกัน ในแคนาดาในอเมริกาเป็นร้อยชาติมาอยู่ร่วมกันแต่ระบบเดียวกัน เขาไม่ได้ว่าเออมึงหัวดำหัวขาวหัวแดงหัวดอนมึงภาษานั้นภาษานี้ เขาบ่สน ลูกข้าพเจ้ามาเฮือนเว้าภาษาลาวนำพ่อนำแม่ อยู่ในห้องการก็เว้าภาษาฝรั่งเศสอังกฤษเบิดมือเบิดเว้น มีหยังละมันมันผิด มีหยังละมันเสียหายบ่มีมีแต่แนวได้แนวดี มีแต่ก้าวหน้าไปทุกมือทุกมือ ยามใดอยากพักผ่อนก็พักผ่อนเอาเองลูกข้าพเจ้านี่แต่ละคนนี่พักผ่อนเอาเองเด้อยากอยากเวเคชั่นนี่ อยากไปสองทิศก็ไปสองทิศอยากไปสามทิศก็ไปสามทิศพักเอาเอง เป็นนายตัวเองเฮ็ดเวียกอยู่บ้านอีก เป็นนายตัวเอง บ่มี แม่นเป็นนายตัวเองนี่นี่พุ่นไปเวเคชั่นเลยเด้ลูกสาวพุ่นอยู่บ่อนลินพุ่นลินหิมะพุ่นแน่เขาไปเองเขาพักเองเงินเดือนกำหนดเองเขากำหนดเงินเดือนตัวเองก็ยังมีอีกลูกชายข้าพเจ้ากำหนดเงินเดือนตัวเองขน้อยเอาแต่เท่านี้แหละเห็นบ่สิบพันต่อเดือนพอสิบพันดอลลาร์ได้ต่อเดือนพอเอาสำนีพอก่อนคันอย่างน้อยได้ก็ขึ้นอีกก็ขึ้นเงินเดือนให้ตัวเอง <laughs> ของนายตัวเองนี่เฮ็ดเงินเดือนให้ตัวเองลูกสาวคือกันเห็นบ่นี่แหละพี่น้องความเจริญเฮาบ่อยากมีบ่บ่อยากเป็นบ่แบบนี้นะอยากล่าหลังอยากให้เขากินหัวอยู่แบบนี้บ่คือกูมือนี่บ่ผู้รวยตั้งแต่รวยเขาฉวยโอกาสกินหัวเขาปิดบังความจริงบ่ให้เจ้าฮู้จักตั้งแต่ก่อนคนบ่ฮู้จักรายได้จาก YouTube ปัจจุบันนี้ประชาชนธรรมดาอีตากอตาคอตาซอตายอแม่นฮอดตาซ่านอยู่บ้านกกอกยังมีรายได้จาก YouTube ตาสว่างแล้วหรือยังพวกเจ้ามีคนเปิดเผยมีคนช่วยเหลือมันก็ได้แหละเขาไปยังบ่ซอยกันเข้าใจแล้วว่าเว้านี่พี่น้องขนาดลุงตาซานบ้านกกอกภาษาบ่ได้จักโตยังจิ้มเข้า YouTube ได้ออกข่าวให้คนมาเบิ่งให้เราได้เงินยอดนี่คือตาสว่างแล้วหรือยังไปถ่ายรูปทองไห้ทองหน้าปูปลาหน้าน้ำตาบะหุงซื่อก็ยังมีคนเบิ่งได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเฮาสิมานั่งหูกอดหัวเข่าเป่าควันไฟและโง่เง่าเบาปัญญาอยู่จังไดจะไปรับจ้างหะนะเจ้าก็เฮ็ดไปนำถ่ายไปนำแต่ละมือแต่ละเวนออก YouTube ไปนำเจ้าก็ได้เงินล้านท่านสมนึกทัตนพรเงินใด YouTube อย่างน้อยก็ได้เดือนละห้าพันหมื่นหนึ่งขึ้นเมื่อถ้าดุขยันมันออกคลิปมือหนึ่งสามสี่คลิปห้าคลิปคลิปหนึ่งแปดนาทีเท่านั้นถ่ายรูปแนวมันมวลมวลแซ่บแซ่บแนวมันดีๆแนวมันธรรมศาสตร์คนอยากเบิ่งสนใจลุงสุนทราอยู่พี่ขึ้นฮอดบ้านห่วยสกายไลน์ชาแนลสาวให้เบิ่งมาเบิ่งคนก็เบิ่งเราก็อยู่ทางได้เงินเราไม่ได้ไปกินให้งานไผเรากินสมองของเราเองกินให้งานเราเองคนไปเบิ่งก็เป็นเป็นลูกค้าเราเด้เขาบ่ได้จ้างดอกแต่เขาซื้ออินเทอร์เน็ตเบิ่งอินเทอร์เน็ตมันก็โฆษณาอยู่ในหันน้อยหนึ่งเบิ่งโฆษณาให้เราหน่อยหนึ่งแล้วก็ได้เงินนี่คือความจริงให้เฮาตาแจ้งตาสว่างอย่าซื้อไปเป็นทาสคนตั้งแต่ก่อนเขาผูกขาดเรื่องสถานีสถานีใหญ่ๆผูกขาดเบิดเดี๋ยวนี้สถานีใหญ่ตกงานเห็นแล้วบ่อันนี้แหละอำนาจประชาชนอำนาจของความเข้าใจการศึกษา แต่ก่อนเขาก็หักษาไว้เวียกนะเขาปิดบังไว้เขาเอาโฆษณาเข้าเขาฝ่ายเดียวเดี๋ยวนี้ประชาชนตาสีตาสาแต่งตั้ง YouTube ขึ้นมาก็มีโฆษณาเข้าโฆษณานะเขามาจ้างเฮาเด้มันโฆษณาบาทหนึ่งก็ได้เส้นหนึ่งได้สิบเซนได้ห้าสิบเซนได้ดอลหนึ่งโฆษณาบาทหนึ่งได้หั่นสิบเซนสามเซนครับจะไปเบิ่งมันสิบเซนสามเซนเบิ่งมันก็เพิ่มขึ้นเห็นบ่ YouTube บ่ Facebook บ่ TikTok บ่มันก็มีหลายแนวรายได้พร้อมนั่นก็ขายสินค้าไปน้ำบางคนกันก็ได้แหละเห็นบ่อันนี้ข้าพเจ้าบ่ได้นิยมส้มชอบแต่ลุงพลป้าแตนเด้อขนาดลุงพลป้าแตนเด้อคนชาวบ้านกกอกบ้านทุกบ้านนอกนะเขายังมีรายได้จาก YouTube ขนาดบ่ได้เฮ็ดแท้ทำจริงเนี่ยยังบ่ได้ขายเครื่องไปอีกอยู่บ่อยู่มีรถขี่อยู่บ่อยู่มีบ้านอยู่อยู่บ่อยู่มี เอฟ ซี เป็นหมื่นเป็นแสนเห็นบ่เฮาก็ต้องเอาตัวนี้เป็นจุดเด่นในการมาขยายในการมาสื่อสารถึงคนถึงพี่น้องผู้หับฟังหับชมได้ฟังได้ชมได้เข้าใจและการขยายสื่อสารกันมันบ่มีพรมแดนแหละเห็นบ่ Sans frontières เห็นบ่มัน no border แล้วคู่มือนี่นะบ่มีเขตแดนแล้วสิกำแพงเหล็กกำแพงมานก็อยู่เอาบ่อยู่แล้วนายทองลุนนายพันคำลัทธิระบอบใดก็ตามเอาบ่อยู่แล้วมันบ่มีพรมแดนหัวใจของคนมันเสื่อมหากันได้อยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็แล้วแต่หักกันได้และเชื่อถือกันได้นิยมกันได้เห็นบ่แม่นบ่ท่านธนพรซ้ำบ่นำเพื่อจะให้เฮานี่มีรายได้เพิ่มขึ้นคลิกเป็น member ถาวรนี่ส่งเสริมกันพออยากส่งเสริมลุงสุนทราก็คลิกโหลดเป็น member เราประจำได้อีกตัวนี้ก็ได้อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งห้าดอลห้าเหรียญเห็นบอกคือเมื่อกี้นี่มีคนหนึ่งคลิกให้กับพระเจ้าเอ้าขอบใจหลายๆเด้อที่ว่าให้ลุงได้มีรายได้เพิ่มนำอันอันนี้นะเห็นบ่พระเจ้าคลิกให้มันก็เข้ามาเป็นสมาชิกถาวรแล้วเขาก็เก็บแต่สามดอลบอต่อเดือนเห็นไหมก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุนเพื่อการต่อสู้พี่น้องลาวอยู่ในอเมริกาฮะนะก็คิดแหน่มีเงินมหาศาลมีรายได้รายจ่ายมหาศาลสนับสนุนเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อลูกเพื่อหลานก็สิบ่ได้บ่ <laughs> น้องพ่อตู้แม่ตู้ เฮ้ย คันเฮ็ดบ่เป็นก็ถามหลาน เฮ็ดให้กูสิส่งเสริมผู้นี้ เออ บอกให้แน่ เฮ็ดให้แน่ เพื่อให้เราได้มีรายได้ประจำสนับสนุนเรา บ่จำเป็นต้องฝากเงินฝากเช็ค บ่จำเป็นต้องหยัง กดอยู่นี่มันเข้ามาเองออโตเมติก อันนี้คือการเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กำลังใจลุงสุนทราเท่านั้นดอก ให้ก็บ่เป็นหยัง บ่ให้ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าให้ก็ยิ่งแข็งแรง เพราะข้าพเจ้าจะได้ขยายต่อ เข้าใจที่ว่าคำว่าขยายต่อ เห็นบ่ เพื่อจะเข้าถึงลูกถึงหลานเข้าไปตืมอีก หน้าที่ของข้าพเจ้าก็จะก้าวหน้าว่องไวไปอีก อันนี้คือความจริงเนอะลูกหลานเด้อ เอา มื้อนี้มีญาติพี่น้องเฮาเสียชีวิตเนาะ ข้าพเจ้าก็ต้องได้ไปรับใช้สังคมก่อนเนาะ ถือว่า อ่า ก็ที่ถือข่าวข่าวไปว่ามีญาติพี่น้องของเฮาในเมืองนี้เสียชีวิต จะได้ไปเฮ็ดหนังสือให้กับเจ้าก่อน เฮ็ดใบข่าวแล้วก็ไปอาจจะไปเป็นพิธีกรให้กับเจ้าเนาะ เฮ็ดนำสังคมนำทุกอันทุกแนวเนี่ยเนาะ ก็ขอถือโอกาสอำลาพระจากเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอให้ลูกหลานจงนอนหลับฝันดี อยู่ดีไม่แห้ง และก็โชคดี ทุกคนสุขภาพเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนา ให้ได้เสรีภาพประชาธิปไตยทั่วทั้งสองภูมิภาคนี้ในไวๆ ขอบใจ บ๊ายบาย.